สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูแอมจะมาแนะนำการทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม1ในบทที่2หน้า70 71 72ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ หน้า70แบบฝึกหัด 2.13 การหาผลลบของจำนวน3จำนวน 1 หาผลลบ อันนี้คือตัวอย่างนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ515ลบด้วย309ลบด้วย145เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือ การหาผลลบของจำนวน3จำนวนโดยการตั้งลบนะคะ ขั้นที่1เนี่ยนักเรียนจะต้องนำ515มาลบด้วย309ก่อนนะคะพอนักเรียนนำ515ลบด้วย309นะคะ ผลลบที่ได้นะคะผลลบที่ได้นะคะ ผลลบที่ได้คือ206นะคะให้นำผลลบ206ลบด้วย145ก็คือจำนวนที่เหลืออีก1จำนวนนะคะ เมื่อลบกันได้แล้วก็จะได้61นะคะคือคำตอบและนักเรียนก็ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันดีกว่านะคะ400ลบด้วย65ลบด้วย109เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ขั้นที่1ค่ะนักเรียน400ลบด้วย65ก่อนนะคะหาผลลบของตัวนี้ก่อนนะคะนักเรียน ลบในหลักหน่วยนะคะให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ลบกันได้ไหมเอ่ยลบกันไม่ได้นะคะแล้วก็จะทำการกระจายจากหลักหน่วยไปหลักสิบก็กระจายให้ไม่ได้เพราะหลักสิบมีอยู่0 10ดังนั้นเราจะเริ่มกระจายจากหลักร้อยนะคะนักเรียน เริ่มกระจายกันเลยค่ะ400กระจายไป100เหลือ300นะคะ หลักสิบ0 10รวมกับที่กระจายมา10 10รวมเป็นเท่าไหร่เอ่ยรวมเป็น10 10นั่นเองค่ะทีนี้หลัก10สามารถกระจายให้หลักหน่วยได้หรือยังคะได้แล้วนะคะนักเรียนกระจายกันเลย10 10กระจายไป1 10นะคะก็จะเหลือ9 90นั่นเองค่ะในหลักหน่วยนะคะ0หน่วยรวมกับที่กระจายมา10หน่วย เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น10หน่วยนั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเวลาลบคุณครูแอมจะขอพูดสั้นๆนะคะว่า10ลบด้วย5ได้5 9ลบด้วย6ได้3 3ลบด้วย0ได้3นะคะโอเคทีนี้ นี่คือผลลบนะคะ นำผลลบ335มาลบ ด้วย109 109คือจำนวนที่เหลืออีก1จำนวนนะคะมาลบกันเลยให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือ5น้อยกว่า9ลบกันไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ทำการกระจายจากหลัก10มาหลักหน่วยกันเลยค่ะเริ่มกระจายค่ะ30กระจายไป1 10เหลือ2 10นะคะ หลักหน่วย5หน่วยนะคะรวมกับที่กระจายมา10หน่วยเป็น15หน่วยค่ะนักเรียนขาก่อนที่นักเรียนจะลบให้นักเรียนสังเกตว่าในหลัก โอเคค่ะขอโทษค่ะนักเรียนเริ่มลบกันเลยนะคะ โอเค15ลบด้วย9ได้6ค่ะ2ลบด้วย0ได้2ค่ะ3ลบด้วย1ได้2ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ226ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดู ข้อที่2ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในขั้นที่1นะคะให้นักเรียน นำ690ลบด้วย425ค่ะมาเริ่มมาหาผลลบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลบในหลักหน่วยให้นักเรียนสังเกตว่า ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะหรือ0น้อยกว่า5ลบกันได้ไหมคะลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ย เราจะทำการกระจายจากหลัก10ไปหลักหน่วยเริ่มกระจายกันเลยค่ะ90กระจายไป1 10เหลือ80นะคะหลักหน่วย0 10รวมกับที่กระจายมา10หน่วยรวมเป็น10หน่วยนั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเวลาลบคุณครูแอมขอ พูดสั้นๆนะคะว่า ลบในหลักหน่วย10ลบด้วย5ได้5ลบในหลัก10 8ลบด้วย2ได้6ลบในหลักร้อย6ลบด้วย4ได้2นักเรียนคะนักเรียนจะต้องนำผลลบ265มาลบ ด้วย79นะคะในขั้นตอนที่2เริ่มลบกันเลยค่ะ ลบในหลักหน่วย ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบลบกันได้ไหมคะนักเรียนลบกันไม่ได้ถ้าลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยไปกระจายมาจากหลัก10ค่ะกระจายหลัก10ไปหลักหน่วยโอเค60กระจายไป1 10เหลือ50หลักหน่วย5หน่วยนะคะรวมกับที่กระจาย เป็น15หน่วยค่ะ โอเคทีนี้ลบกันได้หรือยังคะลบกันได้แล้วแต่ในหลักหน่วยลบกันได้แล้วนะคะ15ลบด้วย9ได้6พอมาลบในหลัก10ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะเพราะฉะนั้นลบกันได้ไหมคะลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยไปกระจายจากหลักร้อยมาค่ะโอเคเริ่มกระจายเลย200กระจายไป100เหลือ100นะคะ50รวมกับที่กระจายมานะคะนักเรียน50รวมกับที่กระจายมา10 10เป็น10 50นั่นเองค่ะ โอเคทีนี้ลบกันได้หรือยังลบกันได้แล้วค่ะ15ลบด้วย7ได้8ค่ะ1ลบด้วย0ได้1ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผลลบของข้อนี้คือ186ค่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำข้อ3ด้วยตัวเองนะคะ หน้า71ค่ะนักเรียน2หาผลลบ การลบจำนวน3จำนวนจะนำ ตัวลบใดมาลบออกจากตัวตั้งก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะตัวอย่างนะคะ 1,000 ลบด้วย276ลบด้วย400เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โอเคนักเรียนสังเกตใน ตัวอย่างนะคะ คือ เขา นะคะโจทย์นำ 1,000 มาลบ ด้วย400ก่อนถามว่าได้ไหมคะนักเรียนได้นะคะแต่นักเรียนจำให้ดีนะว่านักเรียนลบตัวไหนออกไปแล้วนะคะโอเคก็ เขียนเลยค่ะ 1,000 ลบด้วย400นะคะข้อนี้นะเขาเอา 1,000 ลบด้วย400ก่อนนะคะ 1,000 ลบด้วย400ได้600นะคะแล้วนักเรียน ค่อย นำผลลบนะคะนำผลลบ600เนี่ยมาลบออก ด้วย276นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นก็จะได้ผลลบในข้อนี้คือ324นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในข้อที่1กันเลยนะคะนักเรียน ขอโทษค่ะเดี๋ยวเรามาทำข้อที่1ไปพร้อมๆกันเลยนะคะโอเคข้อ1 657ลบด้วย208ลบด้วย15เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราคือ657นะคะนักเรียนโอเค อันนี้คือตัวตั้งนะคะ คุณครูแอมบอกว่านักเรียนจะ นำตัวลบใดมาลบออกจากตัวตั้งก่อนก็ได้ คุณครูแอม ขอเอา15มาลบก่อนนะคะโอเคเอา657ลบด้วย15เราก็มาเขียนเลย657ลบด้วย15นักเรียนอย่าลืมเขียน เลขในหลักเดียวกันนะคะให้ตรงกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มลบในหลักหน่วยกันเลยค่ะ7ลบด้วย5ได้2ลบในหลัก10 5ลบด้วย1ได้4ลบในหลักร้อย6ลบด้วย0ได้6นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนนำผลลบ642ลบกับจำนวนที่เหลืออีก1จำนวนจำนวนที่เหลือของเราคืออะไรเอ่ย208นั่นเองค่ะเราก็นำมาลบกับ208โอเค ทีนี้มาลบกันเลยค่ะ ลบในหลักหน่วยให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือ2น้อยกว่า8ลบกันได้ไหมคะนักเรียนลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยทำการกระจายจากหลัก10มาหลักหน่วยเลยค่ะ กระจายแล้วนะคะ40กระจายไป1 10เหลือ30 30นะคะหลักหน่วย2หน่วยรวมกับที่กระจายมา10หน่วยรวมเป็น12หน่วยครูแอมเขียนตรงนี้นะคะ โอเคทีนี้ เริ่มลบกันเลยค่ะ12ลบด้วย8ได้4นะคะ4นะ3ลบด้วย0ได้3 6ลบด้วย2ได้4เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ434นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันเลยค่ะนักเรียน ข้อที่2 458ลบด้วย99ลบด้วย230เท่ากับเท่าไหร่นะเรามาหาผลลบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะในข้อนี้จำนวนใดคือตัวตั้งคะ458เราเขียนไว้เลยตัวตั้งนะคะ เหมือนที่ครูแอมบอกไปในข้างต้นค่ะว่าการลบ จำนวน3จำนวนจะนำตัวลบใดนะคะมาลบออกจากตัวตั้งก่อนก็ได้นะคะนักเรียนขา ในข้อที่2เนี่ยครูแอมจะ นำ458ลบด้วย230ก่อนค่ะ เพราะว่าครูแอมคิดว่าลบอันเนี้ย คือ ลบง่ายกว่านะคะหาคำตอบได้รวดเร็วกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวตั้ง458ลบด้วย230เราก็เขียนเลยนะคะอย่าลืมเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันเริ่มลบกันเลยค่ะ8ลบด้วย0ได้8ค่ะ5ลบด้วย3ได้2ค่ะ4ลบด้วย2ได้2ค่ะทีนี้ให้เรานำผลลบ228นะคะ ลบด้วย99 99คือจำนวนที่เหลืออีก1จำนวนนะคะเขียนเลยลบด้วย 119 ทีนี้ มาดูกันเลยค่ะนักเรียนมาลบกันเลย ให้นักเรียนสังเกตว่าลบในหลักหน่วยลบกันได้ไหมคะนักเรียนลบกันไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัว ลบดังนั้นเราก็จะทำการกระจายจากหลัก10มานะคะโอเค2 10กระจายไป1 10นะคะเหลือ1 10 8หน่วยนะคะ รวมกับที่กระจายมา10หน่วยรวมเป็น18หน่วย ทีนี้ลบกันได้แล้วแต่ให้นักเรียนสังเกตในหลัก10อีกหนึ่งครั้งค่ะว่าในหลัก10ของเรานั้นนะคะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือ1น้อยกว่า9ลบกันได้ไหมคะนักเรียนลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ย ไปกระจายจากหลักร้อยมาหลัก10กันดีกว่าค่ะโอเค200นะคะกระจายไป100ก็เหลือ100ค่ะ ทีนี้ในหลัก10นะคะ1 1 10รวมกับที่กระจายมา10 10รวมเป็น11 10นักเรียนมองเห็นไหมคะนะตรงนี้นะทีนี้เรามาเริ่มหาผลลบกันเลยค่ะ18ลบ ด้วย9ได้9ค่ะ11ลบด้วย9ได้2ค่ะ1ลบด้วย0ได้1ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ129นะคะ ต่อไป ข้อที่3นะคะเดี๋ยวคุณครูแอมขออธิบายข้อที่3ใหม่นะคะนักเรียน ข้อที่3 880ลบด้วย485ลบด้วย180เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โอเคจำนวนใดคือตัวตั้งคะนักเรียนตัวตั้งของเราคือ880นะคะในข้อนี้ครูแอมนะคะจะนำ880ลบด้วย485ก่อนนะคะเรามาเริ่มกันเลย880ลบด้วย485นักเรียนคะให้นักเรียนสังเกตว่าเริ่มลบในหลักหน่วยนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือ0น้อยกว่า5ลบกันไม่ได้ใช่ไหมคะลบกันไม่ได้เราก็จะทำการกระจายจากหลัก10ไปหลักหน่วยนะคะ80นะคะกระจายไป1 10ก็ได้ เหลือ70ค่ะนักเรียนในหลักหน่วยนะคะ0หน่วยรวมกับที่กระจายมา10หน่วย รวมเป็น10 10นั่นเองค่ะทีนี้ ในหลักหน่วยเนี่ยลบกันได้แล้วนะคะ10ลบด้วย5ได้5ทีนี้เรามาดูในหลัก10กันค่ะ7ตัวตั้งนะคะน้อยกว่าตัวลบหรือว่า7น้อยกว่า8นะคะเราก็จะทำการกระจายจากหลักร้อยไปหลัก10นะคะ800กระจายไป100เหลือ700นะคะและในหลัก10นะคะ70รวมกับที่กระจายมา10 10รวมเป็น10 70ทีนี้ลบกันได้หรือยังลบกันได้แล้วค่ะนักเรียน 17 ลบด้วย 8 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 9 นะคะ เขียน 9 ตรงนี้ได้ 9 เขียน 9 ตรงนี้นะคะ ทีนี้ หลักร้อยลบในหลักร้อย 7 ลบด้วย 4 ได้ 3 ค่ะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนจะต้องนำ ผลลบ 395 ไปลบกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ 180 นะคะ ลบเลย ลบด้วย 180 นะคะ 180 โอเค เดี๋ยวเริ่มลบใน หลักหน่วย 5 ลบด้วย 0 ได้ 5 9 ลบด้วย 8 ได้ 1 ลบในหลักร้อย 3 ลบด้วย 1 ได้ 2 เพราะฉะนั้นผลลบของข้อนี้คือ 215 นะคะนักเรียน โอเค เดี๋ยวข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ในหน้า 72 ค่ะนักเรียน หน้า 72 นะคะ 3 หาผลลบ 1 ข้อที่ 1 นะคะ 707 ลบด้วย 350 ลบด้วย 281 เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหาผลลบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในขั้นที่ 1 เนี่ยให้นักเรียน นำ 2 จำนวนมาลบกันก่อนนะคะ เพื่อความง่ายนะ คุณครูแอมจะนำ 2 จำนวนนี้มาลบกันก่อนนะคะ นี่ นำ 707 ลบด้วย 350 นะคะ 707 คือตัวตั้งนะคะ นักเรียน ตัว ตั้ง โอเค เริ่มลบกันเลยค่ะ 707 นะคะ ลบด้วย 350 นะคะ ลบในหลักหน่วย 7 ลบด้วย 0 ได้ 7 ลบในหลัก 10 ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ หรือว่า 0 น้อยกว่า 5 ลบกันได้ไหมคะ ลบกันไม่ได้ ทำยังไงเอ่ย ก็ต้องไปกระจายจากหลักร้อยมานะคะ 700 กระจายไป 100 เหลือ 600 ค่ะ หลัก 10 นะคะ 0 10 รวมกับที่กระจายมา 10 10 รวมเป็น 10 10 นั่นเองค่ะ ลบกันได้หรือยัง ลบกันได้แล้วนะคะ 10 ลบด้วย 5 ได้ 5 6 ลบด้วย 3 ได้ 3 นักเรียนคะ นักเรียนจะต้องนำผลลบ 357 นะคะ ไปลบกับจำนวนที่เหลืออีก 1 จำนวนคือ 218 เราก็ นำมาลบกันเลยค่ะ 218 นะคะ โอเค ลบในหลักหน่วยนะคะ7ลบด้วย8ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะหรือ7น้อยกว่า8ลบกันได้ไหมคะลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยไปกระจายจากหลัก10มาหลักหน่วยค่ะ50กระจายไป1 10เหลือ40มองเห็นไหมคะ40หลักหน่วยนะคะเดิม7หน่วย รวมกับที่กระจายมา10หน่วยรวมเป็น17 17ลบด้วย8ได้9 4ลบด้วย1ได้3 3ลบด้วย2ได้1นะคะเพราะฉะนั้นผลลบของข้อนี้คือ139เดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันเลยค่ะ ข้อที่2 540ลบด้วย53ลบด้วย230เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาหา ผลลบกันเลยนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าการลบจำนวน3จำนวนนำ ตัวเลขใด มาลบ ออกจากตัวตั้งก่อนก็ได้โอเคตัวตั้งในข้อนี้ของเราคืออะไรคะ คือ540นะคะ จากดู2จำนวนที่เหลือเนี่ยครูแอม จะนำ540ลบกับ230ก่อนลบได้ไหมคะลบได้นะคะนักเรียนนำมาลบกันเลย540ลบด้วย230นะคะเริ่มลบในหลักหน่วย0ลบ0ได้0ลบในหลัก10 4ลบ3ได้1ลบในหลักร้อย5ลบ ด้วย2นะคะได้3โอเคทีนี้นักเรียนจะต้องนำผลลบ310ลบกับจำนวนที่เหลือคือ53เราก็มาเขียนเลย ลบด้วย53โอเคเริ่มลบกันเลยนะคะลบในหลักหน่วยให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบหรือ0น้อยกว่า3ลบกันได้ไหมคะนักเรียนลบกันไม่ได้ทำยังไงคะเราต้องกระจายจากหลัก10ไปหลักหน่วยเริ่มกระจายกันเลยค่ะ1 10กระจายไป1 10เหลือ0 10นะคะ หลักหน่วย0หน่วยรวมกับที่กระจายมา10หน่วยรวมเป็น10นะคะ ทีนี้ก็ลบกันได้แล้วนะคะ เริ่มลบกันเลยค่ะ10ลบด้วย3ได้7พอมาลบในหลัก10ให้นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะหรือ0น้อยกว่า5ลบกันได้ไหมคะลบกันไม่ได้ทำยังไงเอ่ยเราก็ต้องไปกระจายจากหลักร้อยมาหลัก10นะคะ300กระจายไป100เหลือ200นะคะในหลัก10 0 10รวมกับที่กระจายมา1 10รวมเป็น10 10ลบกันได้หรือยังคะลบกันได้แล้วนะคะ10ลบด้วย5ได้5นะคะ2ลบด้วย0ได้2เพราะฉะนั้นผลลบของข้อนี้คือ257นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะไม่ว่า การลบจำนวน3จำนวนนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะ เอาจำนวนใด มาลบ เอา2จำนวนใดมาลบกันก่อนนะคะ แล้วลบด้วยจำนวนที่เหลือเนี่ยยังไงก็จะได้ผลลบเท่ากันนะคะนักเรียนโอเคเดี๋ยวคุณครูแอมจะให้นักเรียนทำข้อที่3และข้อที่4ด้วยตัวเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแอมขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจรับชมแล้วก็รับฟังนะคะถ้าครูแอมมีพูดผิดพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ